มาถึงคุณจุดบอกนี้ออกว่าแพ้ โปรดจงแก้ลูกศิษย์ทีนะฤๅษีนะ
เอาไปจ้า เห็นแล้วลูกศิษย์ว่าแกเอาแว่นจะดื้อ ชักกูขี้กูขี้มาแล้ว สลบแล้ว ถึงไอ้เปรตนู้นกูกวาดเอาดื้อสะรอก ดื้อ ห้ามไม่รู้ฟัง พูดไม่รู้เรื่อง อันแหละหลังจากที่เรียนคาถาของเติ้นครบ 6 เดือนแล้วก็ไปประลองคาถากัน ไปพิสูจน์คาถากัน ล้ำดินแดนเข้าในดินแดนของนางยักษ์โบกัน ไปเรียกสัตว์ที่มีเจ้าของก็ พอดีลูกนางยักษ์โบกันชื่อมัคคินี มันมาขอร้องให้ปล่อยสัตว์ แต่มันมาพูดดี แต่ของเราดื้อ ไอ้แก่หนูย้อน ต้องกระจังว่าเด็กรบกัน รบกันไปรบกันมา ของเราถูกหมัดสั่งพญามาร นี่ยัง 30 นาทีตาย นี่ผ่านมาแล้ว 10 นาที ยัง 20 นาทีต้องตาย ช่วยได้ไหมล่ะ ถ้าช่วยไม่ได้ก็ผมมีแขนพาไปเมือง ไปรายงานเด็ดพ่อเด็ดแม่ก็ต้องทราบ ก็ทำพรือก็ได้แหลงกัน เพราะเจ้าชายบอกแล้วว่าแกไม่เอาโทษถ้าแพ้ ทีนี้ข้างหญิงถ้าว่าแพ้มันยอมเป็นเมีย ช่วยได้ไหมลูก เฮ้ย ตื้อๆ นะ กูเกลียดไอ้ตื้อๆ นะ ชาติเวทนาไอ้ปีนี้ แล้วมันตก ตื้อๆ ปลึงตึงกุย ว่าไงได้สักคำ ถูกหมัดสั่งพญามาร มาหมัดสั่งพญาตื้อๆ ปลึงกึ่งตึงมาร เออ แล้วช่วยได้ไหมอ่ะ ช่วยได้ลูก ช่วยได้ เออ ไหนช่วยกันไปเลยอ่ะ ยายัง ไหนอยู่ไหนอะยา ไปเอามาจ้า อยู่ไหนนี่ อยู่ที่ในเวิ้งดื่ม ไอ้ไรลาวเวิ้งดื่ม กูไม่เคยได้ยินทีเลยไอ้ป่าช้ายัดแม่นี่ นี่ถ้าแหลงกับพ่อ พ่อแกรู้เรื่องให้กูเปล่าเวิ้งดื่ม ไอ้ไรจะเล่าเวิ้งดื่มมัน นี่อยู่ในเวิ้งดื่มนี่ อยู่ในเนียง เออ เนียงเขาเรียกบูบูดง อ้าว ไอ้ไรอะอยู่ในเวิ้งดื่ม ไอ้ไรเวิ้งดื่ม อยู่ในครัว เออ ในครัวเขาเรียกกอหุง กอหุง ในกางเกงใน เออ กางเกงในเขาเรียกสอนดอ สอนดอ แล้วอยู่ในโกแท็ก ไอ้นั่นก็เรียกว่าสามี อ๋อ แล้วอยู่ไหนเด้ เวิ้งดื่ม ไอ้ไรเวิ้งดื่ม ในห้อง เออ เวิ้งดื่ม เวิ้งดื่ม กูกบคอใช่ไหม เจ้าชายยังไม่กี่นาทีอยู่แล้ว อยู่ในเวิ้งดื่ม ไปเอามาแล้ว อยู่ในหอใหญ่นั่น แต่มันมีหลายสิบหอ หลายสิบหอ ไม่รู้หอไหนเล่าดิ หอไหนเล่า หอสีไรอะ หอที่ยึกยือนั้น สียึกยืยไม่รู้สีไอ้เปรตไรเหลาเลย สีแดง สีแดงก็เรียกเปิ้ลแล สีแดงเปิ้ลแล สีเขียว สีเขียวก็เรียกสีครึกครึย สีครึกครึย อย่าแตดแหมไม่รู้ต่อได้ไปสักที ทำหนักตึงกึดเปรตนี้ สีดำ สีดำก็เรียกสีมืดมัว สีมืดมัว ไอ้มืดมัว ไอ้เปิ้ลแล ไอ้ยึกยืย ไอ้บ้าเลยไม่รู้ สีไร วันนี้จะเอามาทั้งห่อเลย งั้นนะ ยกไปทั้งห่อเลย เลือกเอานะ นี่ ห่อนี้สีลาย เห็นว่ายึกยืย เอาออกไปตา เนี่ยออกมาแล้ว ทำพรือออกมาแล้วทั้งห่อ มึงเบิ่งดึมออกตา ไอ้ไรเหลาเบิ่งดึม แก้ว มันก็แหลงดุมๆ มันนี่งานทุกอย่างแหม เนี่ยเบิ่งดึมออกแล้ว ถึงทำพรือแล้วอะ มึงไปหาลูกวุดดึงมาตา ลูกไอ้ไร ลูกวุดดึง ลูกวุดดึงนี่ ไอ้ชาติมั่วตัวจริง มันเป็นน้ำนั่นนะ น้ำวุดดึงงั้น น้ำวุดดึง น้ำไร น้ำผึ้งยวง น้ำผึ้งยวงก็เรียกน้ำหยิกใจ น้ำหยิกใจ บ้าแล้ว ลูกมันพันพรือนี่ น้ำวุดดึงงั้น ลูกมันสีเขียวเขียว ลูกสีเขียวเขียว สีเขียวเขียว น้ำพร้าวอ่อน พร้าวอ่อนก็เรียกลูกเยกตุง คุยบ้าไกตึงกึดแล้ว พร้าวอ่อนเรียกลูกเยกตุง ลูกโดด ลูกโดดก็เรียกลูกปีเนา ลูกปีเนา ลูกไอ้ไรเลย ลูกนาว <laughs> มันต้องกู้เขาหนู เอามาแล้ว นี่ลูกนาว ผ่าเขาตา ผ่าแล้วบีบใส่ คลุก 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 จึงทำเป็นได้แล้ว เป็นกลอน อย่าไปเล่าอัน ทำเป็นกลอนเรียบร้อยแล้ว ถึงทำพรือก็ได้เป็นกลอน มึงเอาเสียบทุยเขาตา ไอ้ไรก็เสียบทุย ไอ้ไรเสียบทุยอะ เสียบทุยนี่ ให้กินเด้อ กินนั่นลอดคอ กินลอดคอ เอาทา ทา หยำคลุก เอาทำพรือนี่ เสียบทุยนี่ อ๋อ ไอ้ไรเสียบทุย ฮะ เอาเนี่ยดู มันต้องขู่ทุกที เอาเนี่ยดูแล้ว ทำพรือก็ทำตา นั่นนา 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 เฉียบถุย เฉียบถุยเข้าตา โอ้ นะมะโหโกโนเฮ คาโนโห มันกะดีคา มันกะนาเฮ โอ้ย ช่วยฉันเจ้าเอ้ย เคลียร์ไข่เอ้ย เคลียร์ไข่ใคร งูเขียวตัวลาย มัดควายมัดม้า มัดน้องตรงไหน มัดที่หัวครกน้องเอ้ย เทปั๊บ หล่อเปียบ แน่นปึ๊บ เทปั๊บ หล่อเปียบ แน่นปึ๊บ ไอ้ไรอะ ปูนตราเสือ อ้อ ไอ้ไรตัวนี้ คาถา คาถาหัวดออะไรแบบนั้น
ฮะ อีมัคคณี อีระยำ มึงอย่าอยู่เลย อีนางอัปรีย์ มึงอย่าอยู่ นี่ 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 นี่
ไปแล้ว ไอ้เฉียบถุยตายแล้ว เย็ดแม่มนอนหุดตึงอยู่แล้ว เรียบร้อยแล้วที่อัน
โธ่ นี่ผมทำอันตรายท่านอาจารย์แล้วเนี่ย
แล้วเติ้นน่ะรู้ตัวไหม
รู้ยังไง ผมเข้าใจผมกำลังรบอยู่กับนางมัคคณีอะ
อ๋อ เติ้นนึกว่าเติ้นยังรบอยู่กับมัคคณีเลย
ใช่สิ ผมเลยทำโทษท่านอาจารย์ ลงโทษท่านอาจารย์ ผิดแล้วผมอะ
ผิดเพื่อถูกทั้งเพเลยใช่ คร่อมคร่อมก็บนพุงเลยแน่นเปรี้ย
โธ่ แล้วผมมาอยู่ที่นี่เมื่อไหร่ล่ะ
มาอยู่นานแล้วนะครับ
แล้วเรื่องมันเป็นยังไงถึงได้พาผมมาที่นี่
เหตุเพราะว่าคุณแพ้นางมัคคณี คุณสู้มันไม่ได้ ถูกมัดสังพญามารสลบ ยังอีก 30 นาทีตาย เสร็จแล้วพวกเราก็ช่วยกันพา
ใครแบกผมมาที่นี่
ผมครับเป็นผู้แบกครับ ว้า น่ากลัว รู้จักไอ้รวบจุกผ้านะ เออ แกเราฉลาดขึ้นแล้ว ยืมเกือกเพื่อนไปเหยียบขี้แล้วนะ เป็นแหละ เห็นแม่มขามึงถีบกู แม่มดื้อระดอกกู นี่แหละดื้อป้อมราชา พอยึดดื้อกูเลือดลมออกแม่ทุกทีนี่ พุงปี้มันลูกโป่งเดี๋ยว ใครแบกผมมา ผมเองครับผู้แบก ผมนี่ครับเจ้าชาย ผมนี่แบกมาเองงั้น พอแบกมาถึงบนควน ไอ้โคมว่าอย่าแบกมาเลย วัดไกลตายโหง ทุ่มให้เสือกินตรงนี้แหละ ถึงผมไม่ยอม ผมพามาจนถึง พี่โคมนะพี่โคม
ผมไม่นึกว่าพี่จะเลวถึงขนาดนี้ จะทิ้งผมจริงเหรอเนี่ย
พอแล้วเจ้าชาย จงนึกให้ดีนะครับ ผมนี่เป็นผู้พามา
ใครพามาแน่ เอางี้ก็แล้วกัน
เอาพรือครับ
ให้ท่านอาจารย์ฟื้นขึ้นมาก่อน แล้วถามท่านอาจารย์ดูนะ ถ้าหากว่าใครไม่ช่วยผม กลับไปถึงเมืองรายงานเสด็จพ่อ ให้เสด็จพ่อลงโทษ
ครับ ผมยอมรับ
พี่ชามว่าไง
ผมก็เอาครับ
ท่านอาจารย์ อาจารย์ครับ อาจารย์
ตายแล้วแม่นึกว่า อาจารย์ เต๊ย เฮ้ย มึงชาบถีบเอากูลูกนะ ยังชาบเลยนู่นก็แล้ว ไม่พรือลูกเออ กูขอโทษ เต๊ย แล้วจะเป็นไปได้นู้
ท่านอาจารย์ครับ ผมขอโทษนะ ผมไม่ได้รู้ตัวหรอกตอนที่ทำอันตรายท่านอาจารย์ ผมนึกว่าผมกำลังต่อสู้กับนางมัคคณี ท่านอาจารย์ครับ นางมัคคณีมันดุร้ายมากนะครับ เวทมนต์คาถาของผมนั้นมันถอนได้หมดเลย มันทำได้เหรอท่านอาจารย์
ถ้าจะทำได้ลูก ตำราแห่งตึงครึ่งตึงเดียวกันลูก
อ๋อ ตำราแห่งเดียวกัน
จะใช่แล้วลูก
แล้วผมต้องอับอายขายขี้หน้ามันตลอดชีวิตสิครับท่านอาจารย์ เพราะผมแพ้มันยังไม่เป็นท่าเนี่ยครับ ถ้าหากว่าวันหนึ่งวันใดผมเดินทางพบมัน มันจะต้องหัวเราะใส่หน้าผม ในฐานะผมเป็นผู้ชาย ฮะ อกสามศอก มันเป็นผู้หญิงเนี่ย ผมอายไหมล่ะ ท่านอาจารย์ช่วยหน่อยที่ผมจะแก้หน้าได้ยังไง แก้แค้นยังไงกัน ช่วยหน่อยสิ
ช่วย
ใช่ครับ ช่วยไงอ่ะ
แล้วถึงลูกยักษ์ที่ชื่อมัคคณีมัน ตื้อ ตื้อ สวยไหมลูก
สวยครับ
ถ้าสวยไหมต้องปลิดปลึงตึงตึงกลัวลูก
ทำไมอ่ะ
จีบเอาทำปลิดปลึงตึงตึงเมียเลย
อ๋อ จีบเอาเป็นเมียเลย
เออ พอมึงไปพบทำแลแลงตึงตึงกึ่งตึงดีกับมันเลยลูก แต่พอมันตอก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 ตื้อตื้อ พอมันตกลงแล้ว มึงพามาที่วัดนี่ มึงหลอนว่ามึงอีพามาเป็นราชินีแห่งนครที่ ศรีราชา เออ เสร็จแล้วมันต้องมา พอพามาแล้วถึงมึงพามาที่วัดกูนี่ มาหลองกันแค่นี้คือคืนแรก กูโอนกุฏิให้คืน กูนอนใต้ถุนให้ ทูเยี่ยเจ็ดบนกุฏิ ไม่พรือ กูคอยสวดเอาเองกูแหละ สมบัติกูนู้ แต่ว่าตื้อๆ ให้กูตื้อๆ ตื้อๆ ตึงตึงตึงแลกันนะ
ไอ้ชาติอุบาทว์ถึงแรงจริง ไอ้ถึงคืนนี้ได้อง
เนี่ยไม่ต้องกลัวลูก ถ้ามึงจีบไม่ได้มาหาก็หนีมันเลย ทุ่มไว้แค่วัดอยู่ข้างหลังกุฏิตื้อๆ ฉันเอง
กูอุบาทว์เองว่าแบบนั้น แหมเนี่ยได้อาจารย์ดีๆ กับลูกศิษย์ได้รับความดีกัน ได้อาจารย์เปรตๆ กับลูกศิษย์พลอยเปรตไปกัน แต่นี่น้องอนุชาติครับ ทำไมอ่ะ ผมว่าทางที่ดีเราอย่าไปยุ่งกันเลยน้องเอ้ย เมื่อเขาก็ไม่ใช่ผิดไรนี่ อย่าไปจองเวรจองกรรมกันนะน้อง เวรย่อมระงับโดยการที่เราไม่จองเวรซึ่งกันและกัน ให้มันหมดมันไม่หายไปนะน้อง
คุณไม่ต้องเสือก
ขอบคุณครับ หนักแน่แล้วเทียน เอาเลย เอาเลย แค่นี้เรารู้กันแล้ว ย้อนเด็กเรา มันกูไม่ห้ามทีหลังเปรตนะ ถ้ากูตายแล้วกูไม่ห้ามปึ๊ด นะท่านอาจารย์ ผมจะนำมาที่วัดแล้วก็ทำให้มันมีท้อง แล้วผมจะหนีมัน ลาก่อนนะท่านอาจารย์
ไปลูกนะ ขอให้มึงจะตื้อปลึงกึ่งตึงตื้อตึง โชคดีลูกนะ
ครับ
ไปเลยลูก
ครับ ไปก่อนครับ
ตื้อตื้อปลึงตึงกึ่งตึงกึ่ง แม่มึงด่ากูไรอะ แรงนุกๆ กูนี่ เย็ดแม่มปล้ำจนได้ออกด่าแก ไปแล้วตึงคือเด้อ ตื้อปลึงกึ่งตึงคือ ตึงคือ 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 ไปลูกนะ ครับ ครับ
งอวางแผนการครั้งใหม่ คราวนี้ไปจีบสาวน้องนะ วางแผนการครั้งใหม่ไปจีบสาว ให้มีราคีขาวมลทิน เราคงจะสิ้นปัญหา นำคนชาม 2 ปีที่ไกลคลาเที่ยวสืบหานางมัคคณี เอาเทวีมาทำเมีย เอาเทวีมาทำเมีย เจ้าชายนุสิทธิ์ ที่มาเรียนอยู่ที่สำนักวัดทุ่งนารี ศึกษาธรรมะจนแตกฉานแล้ว บัดนี้ครบกำหนด 11 เดือนกับ 4 วัน มีความรู้ในธรรมะอย่างแตกฉาน วันนี้นมัสการกราบลาท่านอาจารย์กลับเมือง แต่เขากลับไม่ไหว เดินไม่ไหว คล้ายๆ จะมีสิ่งหนึ่งที่มันพยุงใจเขาไว้ จึงนำความในใจเหล่านี้มาพูดกับหนูนุ้ย มาคุยกับหนูนุ้ย เขาคุยด้วยเรื่องอะไรก็ติดตามฟังต่อไปนะครับ ว่าเธอเหมือนช้างเผือกกลางไพรนี่ติดใจนัก ชมแต่พักตร์อยู่ศาลาตาฤๅษี รู้ตัวแล้วว่าหน้ามนเอื้องแต่เป็นคนดีนะนุ้ยนะ ถ้าได้พาไปธานีแล้วชายนี้จะชื่นใจ โอ้หลงรักเธอไม่กล้าบอกไม่บอกความหมาย ว่าหลงรักเธอไม่กล้าบอกนี่ออกความหมาย วันพี่กลับวังร้าย พี่ชายเดินไม่ไหว หนูนุ้ย
ครับ
ผมได้เรียนสำเร็จวิชากับท่านอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว 11 เดือนกับ 4 วันพอดีที่ผมมาอยู่ครับ
ครับ เจ้าชายหนูทิดนี่พระองค์ทรงเป็นผู้เหมาะสมจริงๆ กับธรรมะ ไม่ได้ถือตัวไม่ถือพระองค์ แม้กับผมนี่เรียกพี่หนูนุ้ย จนกระทั่งว่าผมลืมตัวเรียกน้องจะแล้ว
ก็เราเหมือนพี่เหมือนน้องกันนี่ครับ
แต่ว่าผมเป็นเด็กวัดแหละครับ
ท่านอาจารย์บอกว่า พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า มนุษย์เราทุกคนเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนทุกข์ เพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายกัน ทุกคนต่างก็ทำไปตามหน้าที่นะ คุณกับผมก็คนเหมือนกันครับ
อ๋อ ถ้าปานนั้นนะเป็นความกรุณาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้แล้วแหละครับ และถึงนี้น้องหนูทิดจะกลับนครศรีประชา
ก็ใช่ครับ กราบลาท่านอาจารย์แล้ว
แล้วไปนะครับ ไม่ใช่ยิกใช้หลาย นั่นไปแต่แรกตอนเช้าๆ เพราะแดดมันยังไม่ทันร้อน
พี่นุ้ยครับ
ครับ
ผมจะกลับแล้วครับ แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ผูกมัดใจผมอยู่ครับ ผมเดินไม่ไหวนะ ถ้าไม่มีสิ่งนั้นไปด้วย
อ่ะ เบอร์คว้าไว้เนยหน้าออกแล้วกูว่า
พี่นุ้ยครับ
ครับ
ผมถามอะไรพี่นุ้ยตามจริงนะ พี่นุ้ยบอกความจริง
ถ้าถามไรน้อง
เอื้องทิพย์ก็มีคนรักหรือยัง
อ๋อ ไม่ทีครับ
ยังไม่มีเหรอ
ครับ
เอ๊ะ ไหนว่ามีอะไรกับเท่งล่ะ
ไอ้เท่งเข้าไหน ไอ้มดแดงเข้าม่วง ไอ้ด้วงเข้าสาคูน่ะ แขวนไอ้เท่งทั้งประเทศ รูปจินตหรา รูปพุ่มพวง รูปในปฏิทินมันเขียนสักหลังหมด มอบให้พี่เท่งด้วยความรักว่า ผีเปล่า
ก็ไม่มีอะไรกัน
ไม่เลยคันนี้ คุณเชื่อผมจ้ะ
เวลาผมเข้าใกล้เอื้องเท่งต้องใช้สายตา
ผมพันนั้นแหละ หึงอีตายแล้วนะ ถึงพันพรือครับ
คือผมบอกพี่นุ้ยตรงๆ นะ ถ้าเอื้องทิพย์เขาไม่รังเกียจ เธอเปรียบเหมือนดอกบัวที่บริสุทธิ์ ผมจะนำไปกราบเด็จพ่อเด็จแม่ แล้วแต่งตั้งให้เธอเป็นราชินี เพราะเธอเป็นผู้ที่มีจริยธรรม มีคุณธรรมสูงส่งครับ
แต่ว่าแกเป็นเด็กวัดล่ะครับ
ไม่จำเป็นหรอก ทรัพย์สินผมมีเยอะแยะ จับจ่ายใช้สอยไม่หมด แต่ว่าคุณงามความดีของเธอมีไง
แหมเฮ้ยแหม ถ้าพันนั้นก็เป็นบุญน้องเอื้องทิพย์แล้วแหละครับ เห็นแล้วน้องไม่บอก
ผมไม่กล้าพูดนะ
ไม่กล้าพูด
ครับ คือผมอยากจะขอร้องพี่หนูนุ้ย
ขอร้องพรือ
ไปช่วยพูดกับน้องเอื้องให้ผมหน่อยได้ไหม
อ๋อ เรื่องเพื่อนชอบอยู่แล้วผม ให้นั่งเจ็บหัวอยู่วันเดียว พอน้องบอกว่าช่วยแหลงเรื่องน้องผมหายทันที นี่กว่านักไหมช่วยแหลงเรื่องเพื่อนนี่นะ เพื่อนต่อยอะไรหนแล้วเนาะ วันก่อนเพื่อนเมาต่อยกันอยู่ ผมเข้าไปถึงขอที ขอที ตึงครับ ทำไมอ่ะ มันต่อยให้ทีหนึ่งแหละ น้ำหมากเพื่อน
เดี๋ยวถึงให้ผมไปพูดพรือ บอกว่า ผมรักเอื้องทิพย์จะชวนไปเป็นราชินีไปไหม
ผมรักเอื้องทิพย์จะชวนไปเป็นราชินีไปไหม
ครับ
น้องคอยเดี๋ยวนะ
ครับ รีบไปรีบมานะนุ้ย
ครับ ครับ ผมรักเอื้องทิพย์จะชวนไปเป็นราชินีไปไหม ผมรักเอื้องทิพย์จะชวน
อะไรอะนุ้ย วิ่งหอบเชียว มีเรื่องอะไรเหรอ ออกกำลังกายตอนเช้าเหรอ
ไม่
แล้วมาทำไมอะ